แต่ประการใด แต่เนื่องจากว่าคณะกรรมการคตส.ได้หมดวาระลงนะครับ คดีนี้ก็ได้ดำเนินการส่งให้คณะกรรมการปปช.พิจารณาต่อ โดยคณะกรรมการปปช.เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน ปี 2551 นะครับ ก็ได้กล่าวหาว่าผม ได้ ละเว้นในเรื่องของการดำเนินการการตรวจสอบ แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งที่สำคัญก็คือในขั้นตอนการเปิด LC โดยทำให้เกิดความเสียหายตามมาตรา 157 โดยไม่ได้มีการกล่าวหาในเรื่องทุจริตคอร์รัปชันแต่ประการใดนะคือประเด็นก็เป็นในเรื่องของการตรวจสอบแล้วก็การเปิด LC หลังจากนั้นนะครับก็ได้มีการดำเนินการตั้ง คณะอนุกรรมการร่วมระหว่างคณะอนุกรรมการปปช.กับอัยการสูงสุด โดยเมื่อวันที่ 19 สิงหาคม ปี 2553 เมื่อปีที่แล้วนะครับทางอัยการสูงสุดก็ได้มีการแถลง สั่งไม่ฟ้องนะครับคดีนี้กับผมเนื่องจากได้ตรวจสอบแล้วพบว่า ได้ดำเนินการตรวจสอบได้ดำเนินการ ครบถ้วนนะครับแล้วก็การเปิด LC ก็ไม่ได้ดำเนินการโดยเจตนาทุจริตแต่ประการใด นะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ตามทางคณะกรรมการปปช.ก็ได้ดำเนินการนะครับในการที่จะยื่นเรื่องส่งฟ้องนะครับด้วยตนเอง อันนี้ก็เป็นประเด็นนะครับในเรื่องของการตรวจสอบโดยคณะอนุไต่สวนคตส.แล้วก็อัยการสูงสุด นะฮะซึ่งมีมติที่จะสั่งไม่ฟ้องนะครับหรือชี้มูลความผิดในส่วนที่ผมเกี่ยวข้อง ประการที่3นะครับที่อยากแถลงก็คือว่า หลังจากที่ปปช.นะครับได้มีการกล่าวหาเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน ปี 2551 ซึ่งก็เป็นช่วงที่ผมเพิ่งได้รับการเลือกตั้งเป็นผู้ว่ากทมในสมัยที่ 2 ผมเองได้แสดงความรับผิดชอบและแสดงความบริสุทธิ์ใจด้วยการลาออกจากตำแหน่งผู้ว่ากทมเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน ปี 2551 เพื่อเปิดโอกาสให้ได้มีการดำเนินการตรวจสอบโดยอิสระ และก็เชื่อมั่นว่า จะได้มีโอกาสในการที่จะไปพิสูจน์ความจริงในกระบวนการยุติธรรม และมีความเชื่อมั่นว่าได้ปฏิบัติหน้าที่ผู้ราชการกรุงเทพมหานครด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ได้ปฏิบัติหน้าที่ในการดำเนินการโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องที่กล่าวหาด้วยความระมัดระวังรอบคอบ โดยไม่ได้มีการปฏิบัติโดยมิชอบด้วยกฎหมายแต่ประการใด ประการสุดท้ายนะครับที่อยากชี้แจงก็คือว่า หลังจากนี้นะครับผมจะได้มอบหมายให้นายบัณฑิตสิริพันธ์ หัวหน้าสำนักงานทนายเสนีปราโมทเป็นหัวหน้าทีมทนายความในการที่จะดำเนินการต่อสู้นะครับในกระบวนการยุติธรรมในคดีนี้ต่อไปนะครับก็ขออนุญาตที่จะได้เรียนชี้แจงให้เพื่อนผู้สื่อข่าวแล้วก็พี่น้องประชาชนได้รับทราบข้อเท็จจริงนะครับตามที่ได้ชี้แจงไปครับ
อันนี้จะสะดุดจะทำให้การที่คนในพรรคจะผลักดันคุณอภิรักษ์เป็นเลขาเนี่ยสะดุดไหมคะ
ครับ
จะต้องชะลอไว้ก่อนไหมคะหรือว่ายังไง
อันนี้ก็เป็นเรื่องของกระบวนการนะครับที่จะได้มีการประชุมใหญ่วิสามัญ แล้วก็มีการเลือกตั้งในวันที่ 6 สิงหาที่จะถึงนี้นะครับซึ่งเรื่องนี้ก็คงเป็นเรื่องทางท่านหัวหน้าพรรคนะครับแล้วก็ทางมติของที่ประชุมนะครับใหญ่ว่าจะเห็นชอบเป็นประการใด
คือไม่ว่าถ้าเกิดว่า เพราะว่าดูแนวโน้มถ้าเกิดสนับสนุนคุณอภิรักษ์เนี่ยก็ไม่ผูกพันกับจะมีปัญหาไหมคะกับคดีที่ยังค้างอยู่อะค่ะ
จริงๆก็คงเป็นคนละประเด็นนะครับเพราะว่าคดีนี้ก็เป็นคดีที่เกี่ยวข้องที่ผมปฏิบัติหน้าที่ในฐานะของผู้ว่ากทมนะครับแล้วก็ได้ แสดงความรับผิดชอบรวมถึงแสดงความบริสุทธิ์ใจที่จะเปิดโอกาสให้มีการตรวจสอบแล้วก็ได้ลาออกย้อนไปตั้งแต่เมื่อ2 ปีกว่าที่แล้วนะครับ
ถ้ามีการเสนอชื่อคุณอภิรักษ์ให้เป็นเลขาธิการพรรคคดีนี้นี่จะทำให้คุณอภิรักษ์พิจารณาถอนตัวออกจากการเสนอชื่อไหมคะ
อันนี้คงขึ้นอยู่กับนะครับจริงคนเสนอชื่อก็คือท่านหัวหน้านะครับท่านก็คงต้องพิจารณา ให้รอบคอบแล้วนะครับว่าจะมีการเสนอชื่อไหมกับในขณะเดียวกันก็เป็นเรื่องของ ที่ประชุมนะครับของเพื่อนสมาชิกแล้วก็ผู้ที่จะมีหน้าที่นะครับในการโหวตเลือกนะครับก็จะเป็นผู้ตัดสินใจนะครับเรื่องนี้ก็ขอให้เป็นเรื่องของ มติที่ประชุมนะครับในการประชุมในวันที่ 6 สิงหาคมที่จะถึง
แสดงว่าถ้ามีการโหวตเลือกนี่ แล้วสรุปว่าเป็นคุณอภิรักษ์นี่เราก็คงขัดมติไม่ได้
ครับอันนั้นก็คงเป็นเรื่องที่ ไว้รอดูผลนะครับการประชุมในวันที่ 6 สิงหาคม
จะมีแผนสองรอไหมคะว่าจะออกมาสู้คดีตรงนี้แล้วก็เอาตำแหน่งนี้ให้คนอื่นไปก่อน เคยคิดไว้ไหมคะ
ไม่หรอกครับเรื่องนี้จริงๆแล้วเป็นที่ทราบกันมานานแล้วนะครับไม่ได้เป็นเรื่องเพื่อเกิด แล้วก็ ไม่ได้ทราบมาก่อนแต่อย่างใด แล้วก็ท่านผู้บริหารพรรคไม่ว่าจะเป็นท่านหัวหน้าพรรคท่านเลขาสุเทพก็ได้ทราบเรื่องนี้มาโดยตลอดนะครับแล้วจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อ2 ปีกว่าที่แล้วนะครับกระบวนการการตรวจสอบหรือแม้แต่ มติของอัยการสูงสุดที่สั่งไม่ฟ้องเนี่ยก็เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนสิงหาคมเมื่อปีที่แล้วนะเพียงแต่ว่า เนื่องจากว่าคณะกรรมการปปช.มีมติที่จะส่งฟ้องเองนะครับนั่นก็เป็นสิทธิที่ทำได้และผมก็พร้อมที่จะไปพิสูจน์ความบริสุทธิ์นะครับในกระบวนการในชั้นศาลต่อไป
ที่ผ่านมาพรรคประชาธิปัตย์ได้สร้างบรรทัดฐานมาตรฐานทางการเมืองไว้สูง การที่มีผู้ที่ติดคดีแล้วก็เตรียมที่จะขึ้นตำแหน่งเลขาธิการพรรคนี่จะกระทบต่อภาพลักษณ์ของพรรคไหมคะ
อันนี้ก็จริงๆในประเด็นนั้นเนี่ยผมได้เรียนชัดเจนนะได้อาจจะเรียกว่าได้แสดงสปิริตได้แสดงความรับผิดชอบในการลาออกย้อนไปตั้งแต่นะครับใน วันแรกที่ได้รับทราบนะครับเพียงแต่ว่ามีผลเนื่องจากว่าในช่วงนั้นก็มีงาน พระราชพิธีนะครับที่ดำเนินการนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าทางพรรคเองในฐานะที่ผมเป็นผู้ว่ากทมก็ทำหน้าที่ในนามของพรรคประชาธิปัตย์อยู่แล้วนะครับเพราะมาจากการเลือกตั้งในนามพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้ถือว่าได้ดำเนินการในเรื่องของการแสดงความรับผิดชอบย้อนไปตั้งแต่เมื่อ2 ปีก่อน
คือพอเพียงแล้วใช่ไหมคะคิดว่าตรงนี้เราได้แสดงความรับผิดชอบ
ก็อันนั้นก็เป็นเรื่องที่สังคมก็คงได้พิจารณานะครับ
มองไงกับคำถามที่ว่าความจริงน่าจะให้พ้นคดีก่อนแล้วค่อยเข้ามาเป็น เลขาธิการพรรคอย่างสมภาคเพียง
จริงๆต้องเรียนว่าถ้ามองในทางกลับกันนะครับ ผมเนี่ยได้ลาออกตั้งแต่วันที่ 19 พฤศจิกายนจริงๆแล้วเพื่อเปิดโอกาสให้มีการดำเนินคดีในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมในชั้นศาล ซึ่งถ้ามองด้วยความเป็นธรรมเนี่ยจริงๆแล้วในช่วง 2 ปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ คดีเนื่องจากว่ายังไม่เป็นที่ยุติก็มักจะได้รับการหยิบไปวิพากษ์วิจารณ์นะในประเด็นกล่าวหาในเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลา ทั้งที่คณะอนุคตส.ก็ดีคณะอัยการสูงสุดเนี่ยก็มีความเห็นว่าสิ่งที่ผมได้ดำเนินการเนี่ยได้ดำเนินการ โดยทำโดยความรอบคอบนะครับแล้วก็มีมติสั่งไม่ฟ้องนะครับผมคิดว่านี้ก็เป็นประเด็นที่อยากขอความเข้าใจนะครับแล้วก็เป็นในเรื่องของความเป็นธรรมนะครับที่ได้เกิดขึ้นกับตัวผมเองในช่วง2 ปีกว่าที่ผ่านมา
อันนี้ไม่กระทบกับการทำหน้าที่สส ในแง่กฎหมาย
อันนี้เขาคงถ้าโดยปกติแล้วก็คงไม่เกี่ยวกัน
ถ้าศาลรับฟ้องอะไม่เกี่ยว
อ๋อไม่ครับไม่เกี่ยวกันอันนี้มันเกี่ยวข้องเฉพาะในตำแหน่งของที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ก็คือตำแหน่งผู้ว่ากทมนะครับซึ่งก็ได้ลาออกไปแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อ2 ปีกว่าที่แล้ว
หากมีการที่ประชุมให้ได้เป็นเลขาพรรคหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยกระบวนการ กำลังดำเนินการไปแต่เกิดมีการพิพากษาหรือว่าอะไรต่างๆที่เป็นอุบัติเหตุสะดุดต่างๆเนี่ยในอนาคต
อันนั้นคงไม่เกี่ยวกันนะครับเพราะผมเองต้องเรียนตรงๆก็มีความเชื่อมั่นนะครับในความบริสุทธิ์ยุติธรรมในสิ่งที่ได้ดำเนินการไปแล้วก็อย่างน้อยมี2หน่วยงานนะครับที่ได้มีการตรวจสอบแล้วก็ได้มีการ วินิจฉัยความเห็นออกมาแล้วเพราะฉะนั้นก็ยังเชื่อมั่น